สวัสดีครับกลับมาผมผม Bankgarmo เกม caster นะ วันนี้ก็ถึงเวลาครับสำหรับ teaser ภาพใหม่ของคุณ Scott Cawthon นั่นเองโอเคครับ ภาพนี้ค่อนข้างจะออกมาค่อนข้างเร็วนะ ผมจำได้ว่าทำคลิปเลยไม่กี่วันมานี้เอง แม่งมาอีกแล้วนะ โอเคครับผมก็ ถ้าผมจะไม่ผิดในงานวันงาน Caster Day ผมได้บอกกับน้องท่านหนึ่งไปครับ มีน้องท่านหนึ่งเข้ามาถามแล้วว่าพี่ เฮ้ยพี่ คิดว่าภาพต่อไปเนี่ยมันจะเป็นภาพอะไร ผมบอกน้องเขาไปว่าภาพต่อไปมันจะเป็นภาพตัวละครหุ่นยนต์ครับ มันไม่ใช่ภาพสิ่งของ มันจะเป็นตัวหุ่นยนต์ครับผมนะนี่เป็นไงล่ะ และก็อย่างที่เห็นนะ โอเคครับผมน้องคนไหนที่ผมบอกไปมารายงานตัวได้นะ โอ้โห เป๊ะนะ โอเคครับ ถ้างั้นก็อย่าให้เสียเวลาแต่ว่า ครั้งนี้ ผมขี้เกียจวะ ไม่ทำแม่งนะ Conan ฝากด้วยเฮ้ย
ครับ
ขอเข็มยาสลบด้วย
ครับ
เอาละ ก่อนอื่นเลยก็เริ่มจากมาดูกันซิว่าภาพนี้มีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยที่เห็นได้ชัดก็คือตรงกลางนี้ ซึ่งจากรูปร่างของหัวนั้น ทำให้เราสามารถเดาได้ไม่ยากว่าตัวนี้ก็คือสปริงแท็บนั่นเอง จากนั้นก็เห็นว่ามันนั่งอยู่ตรงเก้าอี้ และก็มีเงาพาดลงมา และที่เห็นได้ชัดก็คือหน้าต่างที่แสดงถึงโลกภายนอก ซึ่งถ้าใครยังไม่รู้ล่ะก็นี่เป็นครั้งแรกในการทำเกมทั้งสามภาค ที่คุณ Scott Cawthon ได้โชว์ให้เห็นถึงโลกภายนอกของเกมนี้ ปกติแล้วจะมีเพียงแค่ภาพที่อยู่ในร้านเท่านั้น แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกในการทำเกมทั้งสามภาคที่โชว์หน้าต่างที่แสดงถึงโลกภายนอก คือเราเห็นต้นไม้ครั้งแรกในทั้งสามภาคนี้เลยนั่นเอง และข้อความตรงกลางที่บอกว่า terrible thing come in small package ซึ่งถ้าแปลตรงตัวก็คือสิ่งไม่ดีทั้งหลายเหล่านั้นต่างมาพร้อมกับรูปร่างที่มีขนาดเล็ก ซึ่งก็คงจะไม่ต้องเดาให้มันเป็นปริศนาอะไรมาก ข้อความนี้ค่อนข้างจะสื่อถึงตัวนี้อย่างชัดเจน พอรูปร่างก็เล็ก อืม ค่อนข้างเล็กก็คงจะสื่อถึงว่าสิ่งร้ายๆจะมาพร้อมกับไอ้ตัวนี้นั่นเอง ทีนี้เมื่อเราคิดว่าตัวนี้เป็น สปริงแทรป แล้วก็มาดูกันซิว่ามันมีอะไรที่ต่างจาก สปริงแทรป Original บ้าง จากที่ได้ดู ตรงส่วนหัวนั้นคงไม่ต้องอธิบายชัดเจน เดี๋ยวขอซูมให้ดูเลย เมื่อดูแล้วส่วนหัวค่อนข้างจะบอกได้อย่างแน่ชัดว่าเป็นสปริงแทร็ปไม่ผิดแน่นอน ปัญหาคือมีคนคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะสงสัยเหมือนกับผมเหมือนกันว่าทำไมหูของสปริงแทร็ปที่ควรจะขาดไปข้างหนึ่งแต่ว่าภาพนี้กลับมีหูที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์ และก็รูปร่างส่วนตัว ตัวของสปริงแทร็ปนั้นค่อนข้างจะขาดยุ่นและมีร่องรอยแหว่งไปมา แต่ตัวของตัวสปริงแทร็ปในภาพใหม่นี้กลับดูสมบูรณ์มาก ไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนดูเป็นอะไรที่สมบูรณ์จนเกินไป สมบูรณ์จนบางทีก็คิดซะว่ามันเป็นเนื้อหนังของคนซะจริงๆเลยหรือเปล่า เพราะดูแล้วแทบจะไม่มีเมื่อลองซูมภาพ นี้แบบชัดๆ เราแทบจะมองไม่เห็นส่วนข้อต่อที่มันบอกบอกว่าตัวนี้เป็นหุ่นยนต์เลย ถ้ามองดูดีแล้วมันเป็นเหมือนกับกล้ามเนื้อ ของมนุษย์จริงๆ และรูปร่างของมือที่ไม่มีข้อต่อเล็บหรืออะไร ราวกับว่าเหมือนมีคน เอาหน้ากากสปริงแทร็ปมาใส่ ทำให้รูปร่างของหน้ากากกับตัวมันดูไม่แมทกัน เป็นอะไรที่น่าสนใจเช่นกัน และเมื่อเราคำนึงของขนาดสเกลของตัวสปริงแทร็ปตัวใหม่นี้โดยใช้อันนี้แล้วก็ ปกติแล้วสรีระรูปร่างของคนเราจะวัดจากหัวถึง เป้าและก็เป้าจะถึงขาจะเท่ากัน แต่เมื่อเราลองเอาวัดลงมาดู ปรากฏว่าส่วนที่ควรจะมีขาของสปริงแทร็ปเรากลับมองไม่เห็น ข้างล่างนี้ไม่แสดงถึงเงาขาเลยแม้แต่น้อย ราวกับว่าตัวนี้ นี่คือสเกลที่ควรจะเป็น เมื่อเรามีขนาดตัวเท่านี้ตรงเป้านี้ เราน่าเราควรจะเห็นขาในบริเวณนี้ แต่เรากลับไม่เห็น ราวกับว่าไอ้ตัวนี้มันไม่มีขา มีความเป็นไปได้อยู่ อาจจะ คล้องจองกับการที่มันต้องนั่งเก้าอี้ เพราะว่ามันไม่มีขา เป็นไปได้เลย เพราะเราเห็นเงาขาแค่ตรงนี้ ถ้าทางคุณ Scott Cawthon คงจะจงใจให้เราเห็นเงาแค่นี้ เพื่อที่จะปิดบัง เพราะว่าตัวละครนี้ไม่มีขานั่นเอง นั่นคือสิ่งที่เราเห็น ในตอนที่เราเห็นภาพนี้ครั้งแรก ทีนี้เราก็อย่างเช่นเคยเราต้องมาเอาตัวละครมาภาพนี้มาปรับแสงสว่างขึ้นมา เราก็จะเห็นอะไรได้อย่างชัดเจนมากขึ้น เห็นรูปเงาสปอตไลท์ข้างบนนี้รูปร่างจะแปลกๆตาเช่นกัน แต่ก็บอกบ่งบอกไม่ได้ว่ามันคือรูปร่างเป็นแบบไหน แล้วก็ประตูสี่ประตูที่อยู่ข้างห้องของสปริงแทร็ปเมื่อเราปรับแสงขึ้นมา แล้วก็ชิ้นส่วนปริศนาตรงนี้ ที่เป็นสีม่วงอย่างชัดเจน แต่ก็ไม่อาจรู้ได้เหมือนกันว่ามันคืออะไร มันจะเป็นลายอะไรสักอย่าง หรือว่าจะเป็นข้อความ แต่ว่าถ้าเป็นข้อความมันก็อาจจะเล็กเกินไป เราไม่สามารถอ่านได้ แต่ว่ามันมีเฉดสีค่อนข้างจะออกม่วง เป็นอะไรที่น่าสนใจอยู่ถ้าคำนึงถึงคนสีม่วงหรืออะไรก็ตามที่เป็นสีม่วงในซีรีส์นี้ ทีนี้ ทำไมประตูเรามา ลองมาคิดกันดีกว่าว่าทำไมต้องเป็นประตูสี่ประตู ซึ่งพอเรามองโดยรวมแล้วในห้องนี้นั้น ค่อนข้าง จะไม่ใช่เหมือนกับว่ามันอยู่ในร้านอาหารเลย รูปร่างของห้องโดยรวมนั้นดูแล้วไม่เหมือนกับร้านอาหาร ดูแล้วเหมือนกับจะเป็นบ้านซะด้วยซ้ำจากหน้าต่างที่ทอดไปข้างนอก ดูแล้วมันอาจจะออกเป็นรูปร่างของบ้านมากกว่าเป็นร้านอาหาร และทำไมถึงมีสี่ห้องติดกัน ความเป็นไปได้อย่างหนึ่งถ้าเกิดมันจะอยู่ในร้านอาหาร ห้องนี้อาจจะเป็นห้องน้ำ ถ้าลองคิดภาพที่มีประตูติดกันหลายๆห้อง ห้องน้ำสองด้าน และก็มีประตูออกข้างนอก เป็นไปได้เหมือนกันว่าห้องนี้คือห้องน้ำ หรือก็อาจจะไม่ใช่ร้านอาหารเลย แต่เป็นโกดังหรือว่าบ้าน ของใครสักคน ถ้าเกิดที่นี่จะเป็นโกดังหรือบ้านใครสักคน ก็ต้องเป็นบ้านของไอ้ตัวนี้ ซึ่ง การนั่งเก้าอี้นี้อาจจะสื่อถึงการที่จะบอกว่าตัวนี้คือการมีคนที่บงการอะไรสักอย่างหรือเปล่า และก็ยังมี แถบสีม่วงที่มาหลบอยู่ตรงนี้ จงใจให้ว่าตอนปรับแสงมันจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงครับ เพราะถ้าเกิดมันเป็นสีขาวธรรมดามันก็จะได้สีแบบนี้ แต่ว่า คุณสกอตจงใจให้ตอนที่เราปรับแสงเพิ่มขึ้นมันตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นสีม่วง ก็จะสื่อว่ามันความเป็นสีม่วงมันเกี่ยวอะไรกับตัวนี้หรือเปล่า เพราะถ้าเรารู้กันก็อยู่แล้วว่าสปริงแท็บก็คือคนสีม่วงที่ถูกจับยัดเข้ามา คนสีม่วงคือคนที่ถูกจับยัดในสปริงแท็บจะสื่อว่าตัวนี้คือคนสีม่วงคนเดิมหรือเปล่า เพราะอย่างที่เรารู้กันในภาคสามว่าสปริงแท็บรอดมาได้ ดังนั้นอาจจะเป็นตัวเดิม อืม อันนี้ก็น่าสนใจเช่นกัน โอเคครับ และนั่นก็คือทั้งหมด ของภาพใหม่ในภาพนี้ ซึ่งก็อาจจะบ่งบอกอะไรไม่ได้มากนัก ปริศนาบางอย่างก็ยังอยู่กันเหมือนเดิม แต่ว่าเราก็ค่อนข้างเคลียร์และค่อนข้างจะยืนยันในทฤษฎีที่ Bankgarmo ได้พูดไว้ใน part ที่แล้วเช่นกัน ว่าตัวละคร Nightmare ก็คือตัวละครที่จะเอาตัวหลักซึ่งก็คือส่วนหัวมาต่อกับส่วนตัว อย่างตัวนี้หัวเป็นสปริงแทร็ปแต่ว่าตัวเป็นตัวอะไรเราก็ไม่อาจจะทราบได้ ดูแล้วรูปร่างของมันดูไม่ match กับหุ่น animatronic ตัวไหนเลยสักตัว ตัวอื่นนั้นจะมีค่อนข้างจะมี ข้อต่อของชิ้นส่วนแขนหรือขาค่อนข้างจะโชว์ชัดเจน แม้แต่ตรงนิ้วมือก็จะเห็นลายข้อต่ออย่างชัดเจน ไม่ค่อยจะมีตัวไหนที่มีรูปร่างคล้ายคนขนาดหนัก แต่ตัวนี้กลับแทบไม่มีข้อต่อเลย นิ้วก็ค่อนข้างสมบูรณ์ดูแล้วเหมือนเป็นกล้ามของคนเลยด้วยซ้ำ ความเป็นจริงนั้นมันคืออะไร เราคงจะต้อง รอดูปริศนาต่อไปที่คนสร้างจะค่อยๆปล่อยออกมา และนั่นก็คือทุกสิ่งที่ผมคิดได้อยู่ณตอนนี้นั่นเอง โอ้ย เอา เสร็จแล้วเหรอ
ครับ
โอเค